สวยใจบุญ อั้มช่วยเคลียร์หนี้เด็กเก้าขวบ ชวนพ่อพี่ปลิดชีพหนีหนี้ที่ไม่ได้ก่อ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของซุปตาใจบุญ โดยล่าสุดแฟนเพจอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ได้เผยเรื่องราวของนางเอกดังว่าได้ช่วยเหลือเด็กเก้าขวบกำพร้าแม่ตาย ชวนพ่อและพี่ฆ่าตัวตายหนีหนี้ที่ไม่ได้ก่อ โดยระบุว่า กรณีข่าวเด็กเก้าขวบกำพร้าแม่ตาย ชวนพ่อและพี่ฆ่าตัวตายหนีหนี้ที่ไม่ได้ก่อ โดนศาลฟ้องบังคับคดีโดนยึดที่ยึดบ้านขายทอดตลาด หนีความยากจน ล่าสุดเพจมูลนิธิสิริสาโร หลวงพี่อุเทนเผยเรื่องราวดีๆ ถึงการได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้ หลวงพี่อุเทนได้กล่าวกับครอบครัวนี้อีกว่า พี่อั้มเป็นต้นบุญ และฝากความรักความห่วงใยมา ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดสั้น ไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้ว เพราะพี่อั้มพัชราภาและคณะศิษย์วัดท่าไม้ มูลนิธิสิริสาโรหลวงพี่อุเทน จะยื่นมือเข้าช่วยจะเคลียร์หนี้ที่เหลือให้ ขอบคุณข้อมูลและภาพเพจอั้มพัชราภาชัยเชื้อ แหล่งข้อมูลข่าวสยามรัฐค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ